สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา สามหน่อยนะจ๊ะ ได้อย่างแน่สามศูนย์หนึ่ง แปดแปด น่าจะเก้าเก้าเนาะ <laughs> ใครเห็นศูนย์หนึ่งไหมนี่ ทุกคนอย่ามองข้ามตัวเน้นเรานะคะ เขาชอบมานะ หกสามสี่เจ็ดอันนี้ไม่มานะคะ ไม่มาแต่ว่ามานี้นี่เห็นไหม นี่ มาตัวเด่นเลยนะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม อืมถ้าใครสังเกตก็จะเห็นอ่ะเนาะอืมแต่ขออภัยตัวเดี๋ยววันนี้มาซ่อมให้เดี๋ยววันนี้มาซ่อมให้นะ มาแต่สามค่ะ มาได้เวลาซ่อมแล้วนะคะ ก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนจะมาทุกรอบก็เป็นไปไม่ได้นะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะ เจ็ดหกจ้า
ยืมคิมล็อกหน่อยพี่ ไปบ้านไหนไปแล้วผมไม่ได้ออกมาเลย
ห้า
ตำรวจมีนะตำรวจนะผมไม่ไม่ไม่บ้านไหน
เน้นนะคะ ที่จริงอ่ะไปแค่ศูนย์หนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าใครอยากไปเจ็ดจะบอก ไปเจ็ดได้นะคะ นี่ นี่นะครับ นี่ค่ะทุกคนประมาณนี้แหละนะ ที่จริงเจ็ดอยู่บนนี้แล้วเห็นไหมก็ไหนไหน นะครับประมาณนี้แหละทุกคนนี่นั่นคือกาชาดนะคะ กาชาดอ่านี่กาชาดนะคะแคปได้แคปเลยนะคะแคปได้แคปเลยนะแคปได้แคปนะแคปได้แคปนะคะ สามัคคีนะคะ สามัคคีรอบ ห้าโมงครึ่งเนาะอืมรอบห้าโมงครึ่งอะค่ะ กาชาดก็รอบสี่โมงครึ่งอันนี้รอบห้าโมงครึ่ง สี่เจ็ดนะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ เจ็ดสามจ้า นี่ทุกคน ถ้ามีสี่สามถ้ามีสามหนึ่งก็ต้องมีเจ็ดสามอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ สำหรับการคำนวณของเรานะแต่คนคนอื่นไม่รู้นะคะ เขาชอบมาค่ะทุกคน อืมนี่ มีหนึ่งสี่เจ็ดสี่อ่า ชอบสีไหนให้ไปสีนั้นนะคะ ชอบสีไหนไปสีนั้นไม่ชอบก็คือแค่ผ่านนั่นเองฮะ หนึ่งเจ็ด อืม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  เจาะเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ต่างแค่อ่านี่เอง ตัววิ่งลูดค่ะแค่นั้นเองนะฮะต่างแค่ตัววิ่งลูด อืม อ้าวไปแล้วเด็กไปแล้ว เด็กหิวเด็กหิว นั่นแหละ เหมือนกันค่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละ ชอบสีดำก็ไปดำ ชอบแดงไปแดง ชอบสีน้ำเงินอันนี้เนี่ยก็ไปนะคะแค่นั้นเองนะทุกคนนะ อืม ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ชอบก็คือผ่านแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ แคปค่ะ แคป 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 แคปถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มานะคะทุกคน add ไลน์มาโลดนะ คุ้มมากมากนะคะทุกคนหนึ่งสาม อืม อืม คน <laughs> สำหรับเราอ่ะ เราคิดสามตัวให้ไม่เป็นนะ แต่เราแบบ มีความรู้สึกว่าเขาจะมา เราก็มาใส่ให้กันเองนะทุกคนสำหรับแก้วนะคะ ในการคำนวณแต่ละครั้งแต่ละรอบแต่ละหุ้นแต่ละอะไรนะคะ ขอให้ได้สองตัวนี้ก็ถือว่า ก็ ก็โอเคแล้วนะคะ สามตัวแบบมัน มันยากมากๆนะคะทุกคนบางคนเขาก็จะไปเก่งสามตัวอะไรแต่เราไม่รู้อะ ไม่มีเวลาคำนวณด้วยแหละ ไอ้เรื่องสามตัวเนี่ย แค่สองตัวนี่คำนวณไม่ไหวแล้วอะ มัน มันเยอะมากนะจะคนในกลุ่มแล้วก็ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คำนวณนะ แล้วเรา เราทำคนเดียวไง หุ้นทุกหุ้นนะคะทุกคน เราคำนวณเองนะคะ ไม่ได้ไปเอาของอะไรของใครมานะคะทุกคน ใครเอา อืม สองแปด นี่ ลายมืออาจจะไม่สวยนะทุกคน ก็ดูเป็นดูตัวเลขเอาเด้อ เขียนทุกวันแต่ก็ลายมือเหมือนเดิม ว้า ปิ้ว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 นี่ เน้นดู คือกันน่ะจ้ะ เน้นคือกันเลย มีหนึ่งสามก็ต้องมีเจ็ดสามค่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละอ่ะพัฒนานะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะ แคปนะ แคปทันอยู่แล้ว ถ้าใครดูจบก็จะแคปทันนะคะ ถ้าใครจะรอแคปอย่างเดียวก็ นะนะ อันนี้มาซ่อมอันนี้นะ วันนี้มาซ่อม เมื่อวานเธอบอกมาเด้อ อืมประมาณนี้นะฮะ ขอให้โชคดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน ขอให้โชคดีค่ะ